สวยเกินไปแล้วคุณเนี่ยเป็นกระโปรงหางปลาค่ะคุณวันนี้นะคะแม่ค้าก็เอากระโปรงผ้าฝ้ายปนไหมลพบุรีลายมัดหมี่ทรงหางปลามานำเสนอต้องบอกว่ามันสวยเกินไปจริงๆคุณสวยจนแบบว่านี่เห็นไหมใส่ชุดเนี่ยคือต้องแบบสีต้องแรงแม่ค้าก็จะได้มีแรงทำคลิปให้กับคุณดูนะคะเสื้อนี่ก็ต้องเด่นเพื่อที่จะรับกับกระโปรงสวยๆแบบนี้นะคะกระโปรงทรงหางปลาเนี่ยนะคะต้องบอกว่าสวยมากเพราะว่าตัดจากผ้าฝ้ายปนไหมมัดหมี่ลพบุรีซึ่งผ้าฝ้ายเนี่ยคุณสมบัติลูกค้าทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่ามันมีคุณสมบัติที่โดดเด่นเริ่มตั้งแต่ลายมัดหมี่ก็สวยมากๆนะคะลายมันก็จะเป็นแบบว่าทำยากมากแล้วก็มีสีที่เขาลงรายละเอียดสีเนี่ยเป็นสีสไลด์ไล่สีสวยมากแล้ว ลักษณะผ้าก็จะมีความสะท้อนไฟเล่นไฟ เบาเหมือนผ้าไหมเลยค่ะแต่ส่วนใหญ่หลายคนอาจจะนิยมใช้ผ้ามัดหมี่เพราะว่าหนึ่งราคาถูกกว่าดูแลรักษาง่ายกว่าดังนั้นเราเอามาตัดเป็นกระโปรงทรงหางปลาแบบนี้คือมันโดดมากๆเลยนะคะกระโปรงทรงหางปลาเนี่ยแม่ค้าต้องพูดตรงๆเลยว่า ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่หุ่นไม่ดีแต่ว่าพอใส่แล้วเนี่ยจะรู้สึกทันทีว่าหุ่นฉันก็ดีขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการพรางหุ่นหลายคนอาจจะไม่อยากใส่ที่แบบฟิตเข้ารูปแต่พอเอาเข้าจริงพอได้ใส่จริงอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบ มันไม่ทำให้เราพองไม่ทำให้เราอ้วนหนาขึ้นมันเห็นสัดส่วนสวยงามนะคะเนี่ยลักษณะของเขาการตัดเย็บของเขาก็คือเป็นทรงหางปลาอย่างที่บอกนะคะมีซิปอยู่ด้านหลังแล้วเขาใช้เทคนิคการตัดที่แบบใช้ผ้า8ชิ้นนะคะคุณ มาต่อกันซึ่งเทคนิคการตัดแบบนี้คือต้องมีฝีมือจริงๆนะคะแล้วตัดออกมาให้มันเนี้ยบให้มันเป๊ะแบบนี้ด้านในเราซับในไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะซับผ้ากาวไว้ให้เรียบร้อย แต่ว่าต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะรอบนี้เราได้มาเฉพาะเอว32กับ34เท่านั้นแม่ค้าก็จะเขียนขนาดเอวไว้ในรูปให้คุณได้เห็นแต่ละรูปนะคะความยาวของกระโปรงก็อยู่ที่37นิ้วซึ่งถามว่าคนตัวไม่สูงใส่ได้ไหมก็อย่างแม่ค้าตัวไม่สูงนะคะก็ใส่ได้เลยนะคะยิ่งใส่แบบยาวๆเนี่ยยิ่งจะทำให้เราดูทรงแบบทรงสูงทรงยาวขึ้นนะคะแล้ว สะโพกนะคะต้องบอกว่าอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าคุณเอว32 32สะโพกก็จะบวกไปอีก8ก็เป็นเอว32สะโพก40ถ้า34ก็บวกไปอีก8ก็เป็น42ใส่แล้วมันพอดีเป๊ะมากๆเหมือนไปวัดที่ร้านแล้วตัดออกมาให้คุณยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ สีสันต่างๆคุณสามารถดูที่ภาพนิ่งภาพสไลด์ได้เลยนะคะส่วนราคารุ่นนี้ยังคงเดิมนะคะราคาอยู่ที่ 1,340 ถ้าใครเก็บไปทาง 1,390 ส่งให้ฟรีนะคะถ้าชอบรีบทักเพราะว่ามี2ไซส์จริงๆถ้าถามว่าไซส์ใหญ่มีไหมคือไซส์ใหญ่อะมันตัดออกมาแล้วมันค่อนข้างจะใหญ่เราเลยไม่ได้ตัดนะคะก็เลยมี2ไซส์คือ32และ34ยังไงดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก่อนนะคะแล้วก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ รับประกันความสวยค่ะคุณถ้าใครจะใส่ออกงานอะรับประกันว่าหรูหราสง่างามแน่ๆไปแล้วค่ะ